สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ก็จะมาลงแนวทางสูตรหลัก10ล่างตัวเดียวนะครับ ก็เป็นสูตรใหม่ทั้งหมดเลยนะครับผมก็เลือกมาทั้งหมด4สูตรนะครับเผื่อท่านใดอยากจะได้เอาไว้ไปเป็นแนวทางนะครับ ก่อนจะไปดูแนวทางทั้งหมดนะครับก็ดูคำเตือนกันนิดนึงนะครับก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับทุกข้อมูลแนวทางที่ให้นะครับผมสนับสนุนในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิดนะครับ ใครชอบสูตรไหนก็ค่อยเลือกนำไปเป็นแนวทางนะครับ มาดูวิธีการคำนวณทั้ง4สูตรกันเลยนะครับสูตรที่1ใช้หลักแสนนะครับบวกหลักร้อยบนบวกหลัก10บนบวกหลัก10ล่าง2ครั้งนะครับบวกหน่วยหน้าครั้งที่1บวกร้อยหน้าครั้งที่2 2ครั้งบวกร้อยท้ายครั้งที่1บวก10ท้ายครั้งที่1บวก6คงที่ได้ตัวเด่นตัวเดียวนะครับสูตรที่2ใช้หลักแสนนะครับบวกหลักหมื่น2ครั้งบวกร้อยบนบวก10ล่างบวกหน่วยหน้าครั้งที่1 2ครั้งบวก10หน้าครั้งที่2บวก10ท้ายครั้งที่1บวกหน่วยท้ายครั้งที่1 2ครั้งนะบวก5คงที่ ได้ตัวเด่นตัวเดียวนะครับสูตรที่3ใช้ร้อยบน บวกร้อยหน้าครั้งที่1 2ครั้งบวก10หน้าครั้งที่1บวกหน่วยหน้าครั้งที่2 3ครั้งบวกร้อยท้ายครั้งที่2บวก10ท้ายครั้งที่2 3ครั้งนะครับบวก4คงที่ได้ตัวเด่นตัวเดียวส่วนสูตรที่4ใช้หลักแสนบวกหลักหมื่นบวกร้อยบน2ครั้งบวก10บน บวกหน่วยล่าง2ครั้งนะครับบวก10หน้าครั้งที่1บวกหน่วยหน้าครั้งที่1บวก10หน้าครั้งที่2 2ครั้งบวกหน่วยท้ายครั้งที่1บวก1คงที่ก็ได้ตัวเด่นตัวเดียวนะครับ มาดูสถิติย้อนหลังที่ผมทำไว้นะครับ ย้อนหลังไปตั้งแต่งวดที่ออก55นะครับ งวดแรกนะครับทั้ง4สูตรเลยนะครับคำนวณได้เลข5เหมือนกันนะครับ ผลรางวัลก็ออกเบิ้ล55นะครับเลข5ก็มา หลัก10ล่างนะครับถึงแม้มันจะเข้าหลักหน่วยล่างด้วยก็ไม่เป็นไรเนาะเราเน้นปักหลัก10นะครับ งวดถัดมานะครับทั้ง4สูตรคำนวณได้เลข7เหมือนกันหมดเลยนะครับผลรางวัลออก73นะครับเลข7ก็มา10ล่างถูกทั้ง4สูตรนะครับ งวดถัดมานะครับ ทั้ง4สูตรคำนวณได้เลข9เหมือนกันนะครับผลรางวัลออกเบิ้ล99นะครับงวดนี้ เลข9ก็มาในตำแหน่ง10ล่างถูกต้องนะครับ ก็เบิ้ล2งวดติดนะครับออก55แล้วก็มาเบิ้ลอีก99อีกนะครับ งวดถัดมานะครับ สูตรทั้ง4สูตรคำนวณได้เลขเดียวกันคือได้เลข4ได้เลข7นะครับผม ผลรางวัลออก71นะครับเลข7ก็มา หลัก10ล่าง ก็ถูกทั้ง4สูตรนะครับ งวดถัดมานะครับ สูตรคำนวณได้เลข 6 เหมือนกันทั้ง 4 สูตร ผลรางวัลออก 65 นะครับ เลข 6 ก็มาในตำแหน่ง 10 ล่างก็ถูกต้องนะครับ งวดถัดมานะครับ สูตรคำนวณได้เลข 9 เหมือนกันทั้ง 4 สูตรออกเบิ้ล 99 อีกนะครับ 9 ก็มาในตำแหน่ง 10 ล่างก็ถูกอีกนะครับ งวดถัดมานะครับ สูตรคำนวณได้เลข 0 ทั้ง 4 สูตรเหมือนกันหมดเลยนะครับ ผลรางวัลออก 09 0 ก็เข้าในตำแหน่งหลัก 10 ล่างถูกต้องนะครับ คราวนี้มาดูแนวทางงวดล่าสุดนะครับ สูตรที่ 1 สูตรที่ 2 สูตรที่ 3 สูตรที่ 4 ก็คำนวณได้เลขเดียวกันคือได้เลข 3 ผลรางวัลออก 30 นะครับ เลข 3 ก็มาในตำแหน่งหลัก 10 ล่าง ก็เข้าดีหมดทั้ง 4 สูตรนะครับ สถิตินะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 8 งวดรวดนะครับ ยังเข้าดีไม่สะดุดแม้แต่งวดเดียว เดี๋ยวเราจะมาคำนวณงวดใหม่นะครับ ในงวดวันที่ 1 กรกฎาคมนะครับว่าหลัก 10 ล่างตัวเดียวนะครับ ทั้ง 4 สูตรจะคำนวณได้เลขอะไรบ้างนะครับเพื่อท่านใดอยากจะได้เอาไว้ไปเป็นแนวทางนะครับ มาดูสูตรที่ 1 กันก่อนนะครับ สูตรที่ 1 หลักแสนเลข 2 มาบวกหลักร้อยบนเลข 8 บวก 10 บนเลข 7 บวกหลัก 10 ล่าง 2 ครั้ง3บวก3ได้ 6 บวกหน่วยหน้าครั้งที่ 1 เลข 9 บวกร้อยหน้าครั้งที่ 2 2 ครั้ง 6 6 12 บวกร้อยท้ายครั้งที่ 1 เลข 2 บวก 10 ท้ายครั้งที่ 1 เลข 0 แล้วก็บวก 6 คงที่นะครับ2บวก8ได้ 10 บวก 7 ได้ 17 17 บวก 6 23 23 บวก 9 ได้ 32 32 33 34 34 เป็น 44 44 45 46 46 นะครับ บวกอีก 6 52 ได้เลข 2 นะครับ ในสูตรที่ 1 สูตรที่ 1 ได้เลข 2 ใครชอบเลข 2 ไหมนะครับ ถ้าใครชอบก็ลองนำไปเป็นแนวทางดูนะครับ แต่ถ้าไม่ชอบเลข 2 ก็รอดูสูตรต่อไปนะครับ สูตรที่ 2 นะครับ ใช้หลักแสนเลข 2 มาบวกหลักหมื่น 2 ครั้ง 6 6 12 บวกร้อยบนเลข 8 บวก 10 ล่างเลข 3 บวกหน่วยหน้าครั้งที่ 1 เลข 9 2 ครั้ง 9 9 18 บวกหลัก 10 หน้าครั้งที่ 2 เลข 2 บวกหลัก 10 ท้ายครั้งที่ 1 เลข 0 บวกหลักหน่วยท้ายครั้งที่ 1 2 ครั้ง2บวก2ได้ 4 บวกเลข 5 คงที่นะครับ2บวก12 เป็น 14 14 บวกอีก 8 นะครับ ได้ 22 22 บวก 3 25 25 25 บวก 8 ได้ 33 33 43 43 เป็น 45 45 นะครับ มาบวกอีก 5 50 50 54 นะครับ ได้ 54 ได้เลข4ได้เลข4ตัวเดียวนะครับ สูตรที่2ได้เลข4ใครชอบเลข4ก็ลองนำไปพิจารณาดูนะครับถ้าไม่ชอบก็รอดูสูตรต่อไปนะครับ สูตรที่3นะครับ ใช้หลักร้อยบนเลข8มาบวกหลัก10มาบวกหลักร้อยหน้าครั้งที่1 2ครั้ง5บวก5ได้10บวกหลัก10หน้าครั้งที่1เลข1บวกหลักหน่วยหน้าครั้งที่2 3ครั้ง3 8 24นะครับ มาบวกหลักร้อยท้ายครั้งที่2เลข8บวกหลัก10ท้ายครั้งที่2 3ครั้ง3 7 21แล้วบวก4คงที่นะครับ8บวก10ได้18 18บวก1 19 19นะครับ บวกอีก4 23 23ก็เป็น43 43บวก8นะครับผม51 51 52 52ก็เป็น72 72บวก4 76ได้เลข6นะครับ สูตรที่3ได้เลข6นะครับมาดูสูตรสุดท้ายในสูตรที่4ว่าจะได้เลขอะไรนะครับ สูตรที่4ใช้หลักแสนเลข2มาบวกหลักหมื่นเลข6มาบวกหลักร้อยบน2ครั้ง8 8 16บวก10บนเลข7นะครับบวกหลักหน่วยล่างเลข0 2ครั้งนะครับได้0บวก10หน้าครั้งที่1เลข1บวกหน่วยหน้าครั้งที่1เลข9บวกหลัก10หน้าครั้งที่2 2ครั้ง2บวก2ได้4บวกหน่วยท้ายครั้งที่1เลข2และบวก1คงที่นะครับ2บวก6ได้8 8บวก16ได้24 24บวก7ได้31 31บวก1 32 32บวก9ได้41 41บวก4 45 45 46 47 48นะครับ ได้48ได้เลข8เป็นตัวเด่นตัวเดียวในสูตรสุดท้าย ดังนั้นนะครับแนวทางหลัก10ล่างตัวเดียวทั้ง4สูตรคำนวณได้สูตรที่1นะครับเลข2สูตรที่2เลข4สูตรที่3เลข6สูตรที่4เลข8นะครับ ตัวเลขไม่เหมือนกันสักตัวนะครับ ดังนั้นก็ต้องรอดูว่าสูตรไหนจะเข้านะครับผมคาดว่า ในงวดวันที่1กรกฎาคมนี้4สูตรนี้น่าจะมีตัวหนึ่งที่เข้าหลัก10ล่างนะเพราะว่าหลัก10ล่างงวดนี้ ผมเน้นเลขคู่นะครับผมเน้นเลขคู่ ใครจะเอา2 4 6 8หรือ0ก็ได้แต่ผมว่าไม่น่าจะถึง0มันน่าจะอยู่ที่2 4 6หรือ8 4ตัวนี้ตัวใดตัวหนึ่งนะครับ ก็ไม่รู้ว่าท่านผู้ชมชอบเลขไหนนะครับบางท่านอาจจะชอบเลข2บางท่านอาจจะชอบเลข4บางท่านอาจจะชอบเลข6หรือเลข8เลือกเอานะครับแล้วค่อยไปรอดูผลในวันที่1ถึงจะรู้คำตอบนะครับตอนแรกว่าจะเลือกมาสักตัวเดียวก็กลัวจะเลือกผิดนะครับผมเกิดเลือกเลข2มาไปออกเลข4ก็อาจจะไม่ถูกเกิดเลือกเลข4ไปออกเลข6เลือกเลข6ไปออกเลข8เนี่ยก็เลยตัดสินใจยกมาทั้งหมด4สูตรเลยนะครับ ให้ท่านผู้ชมเลือกเอาตัดสินใจเลือกเอานะครับ แนวทางหลักสิบล่างตัวเดียวชน4สูตรก็มีเพียงแค่นี้นะครับ ส่วนหลักหน่วยล่างตัวเดียวก็รอดูในคลิปต่อไปนะครับ เดี๋ยวผมก็จะคัดเลือกให้ดูสัก4สูตรแล้วกันนะครับเผื่อจะได้เอามาเทียบชนจับคู่กับหลักสิบล่างทั้ง4ตัวนี้นะครับ ท่านใดชอบเลขไหนลองพิจารณาดูนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ ชอบแนวทางสูตรคำนวณก็อย่าลืมกดติดตามช่องผมไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดข้อมูลสูตรใหม่ๆนะครับ สูตรใหม่ๆลงให้ทุกวันนะครับ ทุกสูตรลงให้ไม่มีกักนะครับผม สูตรไหนที่จะทำให้ท่านผู้ชมถูกนี่ก็ลงให้ดูหมดนะครับ ไม่ได้หวงสูตรนะครับผม แจกฟรีทุกสูตรอยู่ที่ตัวท่านผู้ชม ชอบสูตรไหนเลือกเอานะครับ หลักสิบล่างนี้ผมก็ยังจะไปฟันธงให้อยู่นะครับ ยังจะมีสูตรหลักสิบล่าง2ตัว3ตัวลงให้ดูอีก แต่ลงให้ดูสูตรตัวเดียวให้ก่อนนะครับ เอาคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้แล้วกันนะครับผมเดี๋ยวค่อยเจอกันในคลิปหน้าอีกทีนะครับ สวัสดีครับ